นางสงกรานต์ระดับจักรวาล เมื่อวานนี้นี่ขึ้นรถแห่เข้าสนามหลวงเลยนะฮะต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะฮะนางสงกรานต์ระดับจักรวาลอย่างคุณแอนโทเนียโพซิ้วนะฮะซึ่งเป็น
อืม
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับถือว่างานครั้งนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มากนะครับ
ก็ตรึงตาตรึงใจ่
ใช
นะคะ ส่วนอีกคนนึงซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เลยนะคะพิเศษเลยเพราะว่าเป็นการปรากฏตัวของซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังแถวหน้าของจีนเลยฟ่านปิงปิง
อืมเซอร์ไพรส์จริงๆ ครับ
ฟ่านปิงปิงเนี่ยนั่งรถตุ๊กๆนะคะ
อืม ครับ
นั่งตุ๊กๆร่วมขบวนพาเหรดเปิดงานมหาสงกรานต์นะคะ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ที่ถนนราชดำเนินกลางและท้องสนามหลวงนี่แหละ เขาบอกโอ้โหออร่าสาดสวย
โอ้โฮ
ทั่วงานฟ่านปิงปิงในชุดไทย
ชุดไทยใช่
ก็ยิ่งสวยเข้าไปอีก เป็นชุดไทยพระราชนิยม นี่คือแบบว่า สองพัน ปีจริงๆนะฟ่านปิงปิงเนี่ย
ใช่